ท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของดาร์วิน นูนเญซ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่อ ชล็อตอาจต้องเร่งเครื่องเฟ้นหากองหน้าคนใหม่ และหนึ่งในชื่อที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างหนาหูคืออเล็กซานเดอร์ อิซัค กองหน้าฟอร์มร้อนแรงจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ตลอด สาม ฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีก อิซัคสร้างสถิติการถล่มประตูอันน่าทึ่งด้วยผลงาน หกสิบสอง ประตูจาก หนึ่งร้อยเก้า เกม เขาไม่เพียงเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้นิวคาสเซิลกลับไปโลดแล่นในแชมเปี้ยนลีกในรอบ ยี่สิบ ปี แต่ยังเป็นฮีโร่ผู้พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการยุติการรอคอยแชมป์อันยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปีของทัพสาลิกาดง การที่จะคว้าตัวเขาออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คคงไม่ใช่เรื่องที่ง่าย และต้องแลกมาด้วยค่าตัวมหาศาลอย่างแน่นอน ลองมาเจาะลึกว่าอะไรที่ทำให้อิซัคเป็นกองหน้าที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร และทำไมเขาถึงเหมาะสมกับการเป็นกองหน้าเบอร์เก้าในยุคของอาร์เน่อ ชล็อต หากมาดูว่าทำไมอิซัคถึงเป็นกองหน้าตัวเป้าที่สมบูรณ์แบบสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่ ถ้าลองนึกถึงกองหน้าที่ไม่ใช่แค่ยิงประตูเก่งแต่ช่วยสร้างสรรค์เกมได้ เพรสซิ่งได้ดี และมีส่วนร่วมกับทีมได้ตลอดเวลา ฟังดูเหมือนเป็นไปได้ยาก แต่อิซัคมีคุณสมบัติเหล่านี้ครบถ้วนเลย สถิติในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ยิ่งตอกย้ำว่าทำไมเขาถึงเป็นกองหน้าเบอร์เก้าที่สมบูรณ์แบบมากขนาดนั้น อิซัคมีสถิติการทำประตูได้สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ เก้าสิบ นาที และ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับจำนวนประตูเทียบกับจำนวนครั้งที่ยิง นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้แค่มีโอกาสแต่เขายังเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้เป็นประตูได้เกือบทุกครั้ง ซึ่งจัดว่าอยู่ในกลุ่มกองหน้าที่จบสกอร์ได้เฉียบคมที่สุดในยุโรปเลย แต่สิ่งที่ทำให้อิซัคโดดเด่นกว่ากองหน้าคนอื่นๆ คือสิ่งที่เขาทำได้นอกเหนือจากการยิงประตู เขาสร้างโอกาสทำประตูที่ไม่รวมจุดโทษ และสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นแค่เพชฌฆาตหน้าปากประตูเท่านั้น แต่ยังเป็นคนสำคัญในการสร้างสรรค์เกมรุก และปั้นโอกาสให้เพื่อนได้ดีอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เขายังมีส่วนร่วมในเกมรับที่นำไปสู่การได้ประตูสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเหมาะกับระบบการเล่นที่เน้นการเพรสซิ่งสูงของทีมชั้นนำในปัจจุบัน อิซัคไม่ใช่แค่กองหน้าตัวเป้าแบบเดิมๆที่รอจบสกอร์อยู่ในกรอบเขตโทษเท่านั้น แต่เขามีส่วนร่วมตั้งแต่การขึ้นเกม การเพรสซิ่งและการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุก ภาพรวมทางสถิติของเขาคือกองหน้าที่เชื่อมเกมได้ดีพอๆกับการจบสกอร์เลยทีเดียว ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่กุนซืออย่างอาร์เนอร์ ชล็อตต้องการจากกองหน้าตัวเป้าของพวกเขาอย่างแน่นอน อิซัคเป็นกองหน้าที่มีฟอร์มการทำประตูโดดเด่นติดอันดับต้นๆของยุโรป ความสามารถในการจบสกอร์ของเขาจัดอยู่ในระดับเดียวกับกองหน้าระดับโลกอย่างเอ็มบัปเป้และเลวานดอฟสกี้เลย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีสัญชาตญาณการทำประตูที่เฉียบคม และเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้สูงมาก แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคืออิซัคไม่ได้เป็นแค่กองหน้าสไตล์ poacher หรือพวกที่รอเข้าฮอสอย่างเดียว แต่เขายังมีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีในระดับหนึ่งด้วย แม้จะไม่ได้เก่งเท่าพวกปีกสายสร้างสรรค์เกมรุกที่เน้นแอสซิสต์อย่างเดมเบเล่หรือบาโคล่า แต่เขาก็สามารถสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ดีเมื่อถึงเวลาจำเป็น ความสามารถในการเล่นเชื่อมเกมกับเพื่อน การเคลื่อนที่ที่ฉลาด หาพื้นที่ได้เก่งและเล่นในพื้นที่แคบๆได้ดี ทักษะเหล่านี้ช่วยเพิ่มมิติในการเล่น และเป็นตัวสร้างสรรค์เกมที่ไม่ธรรมดาเลย หรือจะให้พูดง่ายๆก็คืออิซัคไม่ใช่แค่กองหน้าที่รอทำประตูอย่างเดียว แต่เขายังสามารถลงมาเชื่อมเกม ถอยลงมาล้วงบอล และส่งบอลให้เพื่อนที่วิ่งทำทางได้ด้วย ทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่ลงตัวอย่างมากสำหรับทีมที่เน้นการเล่นแบบลื่นไหล และใช้ตำแหน่งผู้เล่นที่ยืดหยุ่น ซึ่งเหมาะมากกับสไตล์การเล่นของอาร์เนอร์ ชล็อต แม้เขาอาจจะไม่ได้เป็นจอมแอสซิสต์ของลีก แต่ก็จะไม่ใช่คนที่ทำให้เกมรุกของทีมติดขัดแน่นอน สำหรับสโมสรที่กำลังมองหากองหน้าที่ยิงประตูได้นิ่งกว่า และมีประสิทธิภาพกว่าดาร์วิน นูนเยสเพื่อมาเสริมทัพ อิซัคคือตัวเลือกที่ใช่เลย เพราะเขามีความสมดุลในการเล่นทั้งการทำประตู และการสร้างสรรค์โอกาส ซึ่งจะช่วยเพิ่มคุณภาพให้กับแนวรุกของทีมได้อย่างแน่นอน หากลองมาทำความเข้าใจสไตล์การเล่นของอิซัคกองหน้าตัวเก่งกันแบบง่ายๆว่าทำไมเขาถึงเป็นกองหน้าที่ครบเครื่อง และสามารถปรับตัวเข้ากับแผนของทีมได้หลากหลายสุดๆ เพื่อดูว่าอิซัคมีสไตล์การเล่นคล้ายใครบ้าง จากการวิเคราะห์สถิติสำคัญสำคัญทั้งการยิงประตูการเลี้ยงบอลการสร้างโอกาส และการเล่นเชื่อมเกม ผลลัพธ์ที่ได้น่าสนใจมากเพราะอิซัคมีจุดเด่นหลายอย่างที่คล้ายกับนักเตะดังๆหลายคนเลย คนแรกคือทิมไคลดีน กองหน้าจากบุนเดสลีกาที่อาจไม่ค่อยคุ้นหูมากนัก แต่เขาโดดเด่นเรื่องการเคลื่อนที่ที่ฉลาดและจบสกอร์ได้เฉียบคม อเล็กซานเดอร์สล็อตและมาเตโอเรเตกี สองกองหน้าที่มีรูปร่างแข็งแกร่ง พวกเขามีพละกำลังและความสามารถในการสัมผัสบอลที่ยอดเยี่ยมหน้าปากประตู ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งที่เห็นชัดในตัวอิซัค อุสมานเดมเบเล่ การที่ชื่อของเดมเบเล่ติดเข้ามาด้วย หมายความว่าอิซัคมีความสามารถในการเลี้ยงบอลและเล่นเกมรุกริมเส้นที่คาดเดาได้ยากคล้ายกับเดมเบเล่เลย นอกจากนี้ยังมีนักเตะอย่างแพทริกชิก อโยเซ่เปเรส และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งนักเตะเหล่านี้เป็นคนที่ทำผลงานได้ดีในพื้นที่ฮาล์ฟสเปซ มีการเคลื่อนที่แบบทะลุทะลวง และเล่นในบทบาทที่หลากหลายได้ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคืออิซัคมีความคล้ายกับนักเตะหลากหลายสไตล์มาก เขาเหมือนกับกองหน้าตัวเป้าคลาสสิกที่จบสกอร์คมกริบเหมือนแพทริกชิกและเปเรส แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเร็ว และความคล่องตัวแบบกองหน้ากึ่งปีกสมัยใหม่คล้ายกับซาลาห์และเดมเบเล่ด้วย ความหลากหลายนี้ทำให้เขากลายเป็นที่ต้องการของทีมใหญ่หลายๆทีม โดยเฉพาะกับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลของชล็อตที่เน้นความลื่นไหล และการเคลื่อนที่ที่ฉลาดในแนวรุก อิซัคไม่ใช่กองหน้าที่จำกัดอยู่แค่บทบาทใดบทบาทหนึ่ง เขาสามารถดึงตัวประกบออกจากแนวรับได้ ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างลงตัว จบสกอร์ได้คมกริบ และเคลื่อนที่ระหว่างลายได้แบบสบายๆ ความคล้ายกับนักเตะเหล่านี้ไม่ได้แค่ยืนยันความสามารถที่รอบด้านของเขาเท่านั้น แต่ยังทำให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่ปรับตัวได้ดี และมีสไตล์ที่ทันสมัยแค่ไหนในฟุตบอลยุคปัจจุบัน เมื่อมาดูว่าอิซัคมีเทคนิคและวิธีการเล่นอย่างไรบ้าง อิซัคเป็นกองหน้าที่ถนัดเท้าขวา เขาสามารถยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า หรือเล่นร่วมกับกองหน้าคนอื่นก็ได้ อิซัคมีวิธีการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด และความเข้าใจเกมสูงมาก เขามักจะพยายามยืนอยู่ในลายสุดท้ายของแนวรับคู่แข่งเพื่อหาจังหวะวิ่งทะลุช่อง เขาจับจังหวะการเคลื่อนที่ได้ดี และเชื่อมเกมกับกองกลางที่ส่งบอลขึ้นหน้าได้ไหลลื่น อิซักมีความนิ่งและจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งการดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูหรือยิงจากมุมแคบ เขายังเก่งในการเข้าทำประตูจากลูกครอส ด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร ทำให้เขาสามารถเบียดกองหลังเพื่อเข้าโหม่งลูกกลางอากาศได้ เขามักจะปรับตำแหน่งการยืนเพื่อขยับหลบกองหลัง ทำให้เขามีพื้นที่มากขึ้น และเข้าไปสร้างความอันตรายในแดนคู่แข่งได้ ในช่วงที่ทีมกำลังบิวอัพเกมรุกจากด้านข้าง เขาก็มักจะเคลื่อนที่หนีตัวประกบได้แบบเนียนๆ ซึ่งบ่อยครั้งที่จะเห็นเขาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีตัวประกบตอนที่เขากำลังจะยิงประตู เมื่อไม่ได้กำลังวิ่งทะลุช่องหรือโจมตี อิซักจะลงมาเชื่อมเกมในแดนกลาง และเมื่อต้องรับบอลภายใต้ความกดดัน เขาก็มักใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาช่วยในการบังคู่ต่อสู้เอาไว้ ทำให้เขาสามารถพักบอลเพื่อเชื่อมเกมหรือพลิกบอลหนีกองหลังได้ ในจังหวะสวนกลับ เขาสามารถถอยต่ำลงมา หรือขยับออกไปด้านข้าง เพื่อรับบอลแล้วพาบอลตะลุยขึ้นหน้าก่อนจะจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมที่เติมขึ้นมา และยังคงทำได้ดีมาก เมื่อต้องดึงกองหลังคู่แข่งให้ออกจากตำแหน่ง เพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่น ในตลาดนักเตะปัจจุบันการหานักเตะกองหน้าที่ครบเครื่องทั้งอายุน้อย ผลงานดี และมีศักยภาพในการพัฒนาต่อไปได้นั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่อิซักมีคุณสมบัติครบทั้ง สาม ข้อนี้อย่างไร้ที่ติ แม้การดึงตัวเขามาจากทัพสาลิกาดง อาจต้องแลกมาด้วยค่าตัวมหาศาล แต่เมื่อพิจารณาจากสถิติ และสไตล์การเล่นที่หลากหลายแล้ว นับเป็นการลงทุนที่ไม่อาจมองข้ามได้เลย อิซักยังคงมีสัญญากับนิวคาสเซิลจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบแปด และรับค่าเหนื่อยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่ายังไม่สูงนัก เมื่อเทียบกับนักเตะกองหน้าระดับท็อปในทีมใหญ่ๆ ส่วนสัญญาที่เหลืออีก สาม ปี และการที่ได้รับค่าเหนื่อยระดับนี้ อาจยังไม่สะท้อนถึงศักยภาพที่เขามีอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อิซักต้องพิจารณาอนาคตอย่างรอบคอบ หากเลือกที่จะต่อสัญญา และสวมเสื้อนิวคาสเซิลต่อไป หากลิเวอร์พูลหรือสโมสรชั้นนำอื่นๆตัดสินใจทุ่มเงินคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ค่าตัวของเขาจะต้องสูงมากแน่นอน แต่ในยุคที่กองหน้าตัวเป้าที่ทำได้ทุกอย่างหาได้ยาก อิซักอาจคุ้มค่ากับทุกบาททุกสตางค์ที่ลงทุนไป เขาไม่ใช่แค่เป็นอนาคตของบทบาทกองหน้าหมายเลขเก้าเท่านั้น แต่เขากำลังสร้างนิยามใหม่ให้กับตำแหน่งนี้แล้วในปัจจุบัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ